อ้าวคุณพ่อเฮ้ยพ่อครับ
Hey, Dad.
เฮ้ย
Yo,
เออ
wait.
เดี๋ยวก่อนนะครับ
Uh, if you're here, who's helping out with the restaurant?
แล้วถ้าพ่อมาอยู่ที่ นี่แล้วใครดูร้านอาหารล่ะครับ
Uh,
Your Uncle Rick.
อ๋อ ลุงเล็กของลูกยังไงเล่า
Yeah, that's she's staying with us for a little while just until the uh, surgery.
เออลูกก็รู้เขามาอยู่กับ เราสักพักหนึ่งอะ จนกว่าพ่อจะ ทำการผ่าตัดนะนะลุงริกเหรอครับ
Uncle Rick. Really?
ใช่แล้ว
Dad, Uncle Rick can't make toast.
พ่อครับ ลุงริกยังทำขนมปังปิ้งไม่ได้ด้วยซ้ำอะ
Like we've been having the same
เอานะเราจัดการ ได้อาหารเช้าแบบเดิมๆมา
regulars for the last twenty years. I think
ยี่สิบปีแล้วเขาทำได้นะลูก
be just fine.
All right.
โอเคครับ
Yeah, I'm, uh,
เอ่อคือ
Good to see you.
ดีใจที่ได้เจอได้หนู ขอบคุณนะ
to be honest,
เอ่อเอาตรงๆเลยนะครับพ่อตอนนี้พ่อรู้สึกยังไงอะ
how are you feeling?
I'm here, ain't I?
ก็อยู่ตรงนี้ไม่ใช่เหรอลูก
Yeah, but I know you.
ใช่ แต่ผมรู้จักพ่อดี นะ
Heck, I'm, I'm surprised they even let you fly.
ผมตกใจมากเลยว่าเขาให้พ่อบินมาได้ยังไงอะ ฮะ
Oh, no, no, no. You can't keep this out of the
อะไร จะไปหยุดให้พ่อบินมาอย่างนี้ไม่ได้หรอกนะ
Look, I'm, I'm, I'm good, man.
ขัง นกตรงนี้ในกรงไม่ได้
I keep telling you.
พ่อโอเคอยู่ ลูก พ่อบอกเลย
I know. I know, it's just,
ผมรู้ ผมก็แค่ มัน
it's a lot for all of us.
ค่อนข้างหนักหนากับพวกเราอยู่นะครับ
Listen,
เฮ้ย ฟังนะ
if I'm not scared,
ถ้าพ่อไม่กลัว
and you shouldn't be.
ลูกก็ไม่ควรจะกลัวนะ
It's my chest they're cutting into, okay?
มันเป็นอกของ พ่อนะ ที่จะต้องโดน ตัดเข้าใจไหมเข้าใจครับ
Yeah, I hear you, but
แต่ว่า
in my mind,
ในใจผมอะ
it's just uh, causing me a lot of anxiety.
มัน แค่ ทำให้ผมต้องวิตกกังวล เยอะมากเลยอะ
I can't stop thinking about it, Dad.
ผมหยุดคิดมันไม่ได้เลยครับพ่อ
And whenever I,
เอ้ย ไม่ ว่าอะไรจะเกิดขึ้นจำไว้นะ
whenever I feel like that, just
ลูกก็แค่
throw myself into my
ลงไปทำงานให้ดีที่สุดเท่านั้นเองอะนะ
it's my mind for mine.
แค่ตั้งใจเล่นไว้เข้าใจไหมไม่ต้องไปสนใจเรื่องอื่น
Trying that.
แล้วจะทำยังไงดีล่ะครับ ผมก็พยายามอยู่เนี่ย
Well, you better.
มันควรจะ ต้องดีกว่านี้นะลูก
'Cause I want my last memory to be
เพราะพ่อไม่อยากให้ความทรงจำ สุดท้ายของลูกคือ
getting ripped by your
Dad.
ลูกโดนเล่นโดยโจกิตอะ <laughs> ยังจะขำอีกนะพ่อนะ
<laughs> Too far, too soon, what?
<laughs> ทำไมอะ
What?
พูดเร็วไปอย่างนั้นเหรอ
No, that was actually funny.
ไม่ มันดูตลกมาก
Which is rare for
ครับซึ่งมาหายากจากพ่อนะไม่เอานะ
Oh, no, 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 come on, man. Quit playing. I'm always funny.
Mm.
พ่อเป็นคนตลกจะ ตายอะลูกก็รู้อะ
Well, I got you courtside seats tonight.
เอ้ยคืนนี้
Hey, just make sure you don't spill no drinks.
นั่งอยู่ข้างสนามเลยใช่ไหมครับพ่อ
I don't need them roasting you on the Jumbotron.
ขอให้มั่นใจว่าจะไม่กินจัมโบร่น
Oh, no, no, wait, wait, wait.
เยอะเกินไปนะ
You got roasting
โอ้ไม่ไม่ ไม่ไม่
I got a steel grip, man.
พ่อยังมี
Come on.
กรามที่แข็งแกร่งอยู่นะ
I know you got that old man strength.
เฮ้ยสำหรับ
No, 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 no.
คนแก่นะครับพ่อเฮ้ย
I'm stronger than you when I'm
Huh?
แก่อะไรเล่าลูก
Are you okay?
Uh,
ล้อเล่นหรือเปล่า
Did they not test your brain while you were in the hospital?
เนี่ย นี่เขาเนี่ยต้อง
don't worry about my brain, okay?
ดูแลสมองพ่อมากกว่าอกพ่อนะ
You gotta, you got a game to win.
ครับเนี่ย ต้องชนะให้ได้นะเอ็ม
Mm-hmm.
พี
And the M V P trophy to take home.
แล้วก็เอาไอ้ถ้วย เอ็ม วี พีกลับบ้านมา
Yeah, yeah, that's what I'm
ด้วย ได้อยู่แล้วครับพ่อ
Okay.
โอเค เอาละสายเติมที่แท้ทรูทั้งหลาย หากคุณกำลังมองหาร้านเติมเกมคุณภาพ เพื่อทำให้ทีมของคุณนั้นแข็งแกร่งยิ่งขึ้นแล้วก็ เราขอแนะนำเป็น Over Top Up เลยนะครับผม มีผู้ติดตามมาแล้ว หนึ่งแสน คนจดทะเบียนบริษัทอย่างถูกต้อง เปิดมานานแล้วถึง ห้า ปี ไม่เชื่อไปดูรีวิวได้เลย สามารถ search หาในเว็บไซต์ Over Top Up ได้เลยนะครับ เติมเกมที่คุ้มค่านะครับผม แนะนำเลยครับผม แอดมินบริการดี และยังมีแพ็คที่คุ้มค่าแน่นอนครับผม อย่าลืม Over Top Up นะครับผม โอเค นายรู้จักโจกิชดีนะ เขาไม่ใช่แค่ MVP ธรรมดา แต่เขาคือคนที่เล่นเกมรุกเกมรับดีทั้งหมดเลยอะ่ะ
Yeah. Once he gets the ball in his hands, he's gonna make something happen.
ตอนที่ เขาได้บอลอยู่ในมือเนี่ย
His decision-making is elite,
มันทำอะไรเกิด ขึ้นก็ได้อะการ ตัดสินใจเขาคือสุดยอดมาก
and he's a, one of the greatest passers in the history of our game.
เขามีการจ่าย ที่ยอดเยี่ยมที่สุดในประวัติศาสตร์เลยนะ
The second you make a mistake, he pounces.
Yeah, if his three ball is falling,
ไม่เคยทำ พลาดเลยด้วยซ้ำอ่ะ แล้ว ลูกสามเขาก็ยิงได้
it might be curtains for us.
ด้วยนะ
Right, right. So we need to make him uncomfortable from the first possession.
ใช่ ใช่ เราต้องทำให้เขาอ่ะรู้สึกว่า เล่นไม่เป็นของตัวเองที่สุด
Front him in the post,
นะ
deny the entry pass.
พยายามทำไงก็ได้ให้เขาผ่านบอลไม่
Maximum effort every play.
ได้
I got it.
พยายามให้เต็มที่สุดเข้าใจแล้วครับ
And you've got to talk. You've got to talk.
โอเค
He'll pick apart doubles if you don't rotate.
ฉันรู้ว่านายจัดการได้อยู่นะ
Hesitate on the switch and you're dead.
เราต้อง double double เขาให้ได้ด้วยนะ ไม่งั้นเราตายแน่
I'm ready to get after it.
โอเคผมพร้อมลุย แล้วนะครับโค้ช
And I'll make sure our guys know they gotta give it everything they got.
ผมจะมั่นใจว่าทุกคนจะต้องใส่เต็มที่สุดเท่าที่คนมีเลยนะ
Attaboy.
โอเค
I'll see you out there, Coach.
แล้วเจอกันข้างนอกด้าน ครับ
Coming up next,
เอาครับ ผมวันนี้เราจะได้
the Nuggets
เจอกับ MVP นะครับอย่างทาง
taking on the Lakers. For the Nuggets, on the outside looking in, ninth place in the West, but there's time to move up.
ด้านของ นิโคลาโจ กิชนะแต่ต้องบอกเลย ว่า MVP ปีนี้ มันจะไม่ใช่ใครอื่น
Lakers,
แต่ต้องเป็น
Nuggets
รุคาวาคุงของเรานั่นเอง
is next, right after this. Hello and welcome to the N B A on two K Sports this Tuesday evening.
สวัสดี ครับคุณผู้ชมวันนี้เรามา กันที่ บ้านของเดนเวอร์นักเก็ ตนะครับผม
This is Brian Anderson,
บอลอา รีนานะ
Coach Stan Van Gundy, Hall of Famer Grant Hill, and Allie LaForce round out our broadcast crew for this one.
ฮะในเมืองเดนเวอร์นะ บอกเลยว่าเป็นสนามที่ ใคร ก็ตามที่มา เยือนนะครับ บอกเลยว่า เป็น
Let's see some of the
ปัญหานะ เพราะมันอยู่สูงมากๆนะฮะ
And he's been outstanding offensively as of late.
สถิติของเอ็ม พี ปีนี้ เจ็ดสิบห้าจุดหก แต้มต่อเกมนะฮะ
These last five games, he's been a beast at the offensive end.
สาม แต้มนี่โอ้โห
A different level scorer than he had been earlier in the season.
หนึ่งร้อย ยี่สิบห้า หนึ่ง ร้อยสามสิบสามเปอร์เซ็นต์นะฮะ
Let's see if he can keep it up.
โอ้บ้าไปแล้ว
So let's take a look at the Los Angeles Lakers starting lineup.
free throw โคตรโหดอะ วันนี้เรา จะได้เจอกับจามาลเมเร่ นะ
Hachimura at power forward with Ayton at center.
ของเดนเวอร์ก็จะมีคริสเตียนบราว
M P is out there with Luka Doncic.
มีนิโคลาโจ กิชนะฮะ
And it's James in at the three slot.
โอเคไม่ ค่อยน่ากลัวสักเท่าไหร่หรอก
And for Denver, in the backcourt, it'll be Murray and Brown.
เอาละ จามาลเมเร่เนี่ยไม่ได้ อยู่ในช่วงโอ้โหแต่ฟอร์มก็
Cameron Johnson out there with Peyton Watson.
ดีนะ
And it's Jokic in at the five, roaming the paint.
ยี่สิบหกจุดแปด แต้มต่อเกม คือถ้าไม่นับไอ้รุคา ว่าเนี่ยมันเป็นปีศาจไง
And coming into this game, Grant, is it fair to say this feels like it should be a blowout?
ยี่สิบหกจุดแปด แต้ม ต่อเกมสูงนะครับ
Well, on paper, that would be the assumption.
โอเค
But, B A, this is why we play the games.
นั่น โอ้โหดีหลังๆนี่ ไอตันแก
Anything can happen, and any team can pull off an upset.
ปัดมาได้ บ่อยมากนะ มาจะมาเมเร่อ้าว ankle break ไปแล้วอุ้ยแต่ว่า
Now here's M P.
ไม่ลง
Coming off a solid outing against Toronto.
อุตส่าห์ทำ ankle break ไป
All right, let's throw it over to Allie, who has a report on M P.
ได้ครับ เมเร่บอก น้อยๆหน่อยไอ้หนู ฉันน่ะของจริงคริสเตียนบรอนโอ้โหมาก่อนเลยครับทางด้านของเดนเวอร์เจ้าบ้านนะฮะนะแฟนๆเรียก three เลยครับ three ใช่ไหมนี่อันนี้ก็สามเหมือนกันนี่ไงสามมาสามกลับไม่โกงครับผม
forty-one points. That was M J's highest scoring season ever.
โจกิช จะไหว ไหมดีไอตันเนี่ย
As much of a killer instinct as Jordan had,
ไม่เป็นไรเรามีเลบรอนอยู่ข้าง หลังคอยซ้อนนะฮะ
M P may be even more driven.
จามาล เมเร่มาเหมือนกันครับ ผม
He doesn't just want to win.
โอ้เดนเวอร์
Right back from the perimeter.
เรียกแผนก่อน
You have to love his competitive nature.
แผนก็เยอะเหลือเกินแต่ว่าตอนนี้ผมได้แผนถนัดแล้วนะนี่แผนนี้นี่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 เก้าสิบห้า quick นะครับ
Doncic passes to M P.
ใครจะเล่นตามอันเนี้ย เอ
That one falls.
อโหดมากบอกเลย
That's been a staple of tonight's game.
จะมาเม เร่ พยายามหาช่องให้มานิโคลาโจกิตโอ้โหชิปเป๋ง pick and roll โคตรไวตามไม่ทันนะลูกนี้
Extra special when they
ไมค์สับซ้ายสับขวา ยังไง เมเร่ทันไหมห่างแบบนี้โดนครับผมโอ้โห มือไวมากอะ ในบรรดาตัวที่เราเล่นมาไอ้นี่เก่งที่สุดแล้วครับ <laughs> เก่งกว่าพ่อมันด้วยนะทางด้านของรุคาว่าเนี่ยโหดมาก แต่วันนี้เดนเวอร์มาดีนะครับเนี่ย ยังคงเอาแต้มนำเลเกอร์ได้เรื่อยๆนะฮะเอาจังหวะนี้ห่างโดนเรียบร้อยไปอีกครับผมโอ้โห เมเร่ให้มาโจกิชขึ้นไม่ลงแล้วครับเอามา มีโอกาสที่จะนำห่างด้วยนะครับเลเกอร์สามคะแนนมาอีกครับผมโอ้โหห่างห้าแต้มเลยครับ วัตสัน วัตสันสามคะแนนโอ้ยเลบรอนโอ้โห ไปทำฟาวครับอะไรกันเด้อจอนฉันจะไม่เคยจะโดนมันเลยอะบรอนมาติวแผนกับทางด้านของวัตสันนะฮะ มาเสียสามแต่เสียลูกโทษไปสามลูกไอ้บ้าเฮ้ยอินโซแล้วครับมาเลบรอนป๋า เอาคืนมาหน่อยเออเนี่ยแหละเลบรอนเจมส์ คิดแล้วก็ใจหายนะครับนี่น่าจะเป็นซีซั่นสุดท้ายของเลบรอนกับทางด้านของ เอ็น บี เอ หรือเปล่าไป มาอีกแล้วครับทางด้านของ เอ็ม พี นี่ไงดึงไขว้หลังเอาไม่อยู่แล้วครับเจอโจกิตโจกิตก็เท่านั้นแหละโดนไปอีกครับผมโอ้โห จะมาเมเร่ วัตสัน คริสเตียนบรอน มาที่ทางด้านของจอห์นสันโอ้โห วิ่งสอดมาสวยฮะมาซับลูกนี้ มีตัววิ่งนะบรอนให้มาจอห์นสันสามอีก เฮ้ยโอ้โหสองลูกรวดเลยเหรอบ้าไปแล้ว มีตัวสอดนะครับให้มาเลบรอนขึ้นไม่ได้โอ้โหสามไกลมากแต่ก็ลงไปด้วยครับ วัตสัน วัตสันมีตัวสกรีนนะฮะเจอกับเลบรอนให้มาจอห์นสันนิโคลาโจกิตไถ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 ไวกว่าโอ้โห เอ้ยแต่ไม่ลง แต่จริงๆอ่ะต้องบอกว่าคล่องกว่าทางด้านของไอตันเยอะมากนะฮะสายไถเลยครับผมโจกิตไถไถหมุนหมุนเอาจังหวะนี้เอาติดมือโอ้โห กูจะจะส่งไปให้ดอนชีซะโดดเลยครับต้องขอเวลานอกครับเจเจเรดิกเพราะว่าตอนนี้เหลือแค่สามแต้มแล้วนะไปอีกคนที่เล่นดีมากๆครับจอห์นสันเนี่ย มามีสมาธิกันหน่อยครับเจเจเรดิก บอกทางด้านของเลเกอร์นะจากนำตอนแรกค่อนข้างนำห่างกลายเป็นสูสีเอ้านี่ไง alley-oop โดยทางด้านของแจ็คสันเฮสฮะ นี่ฮะ pick and roll มาอ่ะอย่างสวยเลยครับจังหวะนี้ พีเกต พีเกตเจอ เอ็ม พี เอ้าโดนทิปมือครับโหแย่งจากมืออย่างสวยอ้าวแล้วจังหวะนี้ เรียกมาครับแจ็คสันเฮสแจ็คสันเฮสเข้าที่ขึ้นได้ไหมขึ้นได้ครับโอ้โหกดทับไปเลยโคตรโหด รอน มีวาลาชินัสมาสกรีนให้สามลงไปเลยครับโอ้โหลูกนี้สวยนะฮะทางด้านของเดนเวอร์ มา ขอคนหนึ่ง สกรีนให้หน่อยครับ โอเค แจ็คสันเฮโอ้โหเฮสเป็นอีกคนหนึ่งที่ เล่นแล้วด้วยเล่นด้วยแล้วโคตรมันเลยฮะ มันดังมัน วลาชินัส ไม่ลงครับ เอาซินรีฟให้มาที่ เอ็ม พี step back เจออยู่กับ เอ้า ขาตายโดนเลยครับ เรียบร้อยครับ โอ้โห สิบแต้มแล้วฮะ ตอนนี้ระยะห่างนะ เราขึ้นลูกนี้ อู้ อู้เช็ดเข้ค้างตัวโคตรนานเมื่อกี้ทำได้ไงวะ เหลืออยู่สามวินาที ยังไงครับ แล้วก็ชูดไปเรียบร้อย อู้แต่ว่ากรรมการบอกช็อตสุดท้ายต้องรีวิวก่อนนะฮะ แต่ยูเข้าใจว่าเราปล่อยอุ้ยปล่อยเหลือๆนะ อืมแต้มสุดท้ายที่ต้องทำการรีวิวนะครับว่า เอ็ม พี ปล่อยบอลทันไหม เหลือๆครับอาจารย์ไม่เห็นต้องเห็นรีวิวเลย ดูดิหนึ่งวินี่บอลอยู่กลางอากาศตั้งนานแล้วฮะ ชิวๆเลยเปล่าลูกเนี้ย อ่าเรียบร้อยครับ เราจะทำการรีวิวแล้วแต้มสุดท้ายเป็นแต้มของทางด้านเลเกอร์สครับ นี่ไง ปล่อยเหลือๆจะไม่เป็นแต้มได้ยังไงอะฮะ โอ้ สุดยอดครับผม อยากจะได้จังเลย Clutch Player of the Year เนี่ย บ้าจริง บราวน์ ใน quarter ที่สองนะฮะ จะมาเมเร่เมเร่ยังไงยึกยัก เอ้าหู แม่ง ผมใจไม่นิ่งพอเวลาโดนอย่างเงี้ย หน่อยแน่แกทำฉันดูแย่งั้นเหรอเมเร่ฮะ ยังไงโดนชูซึ่งซึ่งหน้าไปเลยแล้วกัน ตัวนี้แม่น บราวน์ไปไหนแล้วครับฮาชิมุระอ่านอยู่ครับ รุยให้มาที่ เอ็ม พี โอ้ยอย่าดึงแขนครับพี่ มามาลุยอุตส่าห์แย่งมาได้ เอาไปเลยแล้วกัน นี่ไง รุยฮาชิมุระครับ บราวน์ มีวาลชินัสมาบังให้ครับสวยเข้าใน คืนกลับมาวาลาชินัสอุ้ยแม่นนะเนี่ย ตัวใหญ่ชุดแม่นเหรอวะเนี่ย สกรีน สกรีน ไม่เอาสิบรอนนี่บรอนนี่ไอ้เชี่ยโอ้โหเกือบเสีย เอามา นี่คือมึงได้ assist เฉยเลยนะ เกือบทำเสียกันเนี่ยสตรอเตอร์นาจิลูกนี้ โอ้โหวาลชินัสฮะ assist ลีนบาวเข้าไปสวย ไปเลยบรอนนี่วันนี้ วันนี้มึงต้องได้นะแต้มอ่ะ เอาไป เจ้าหนู มึงชูดหน่อยสิบรอนนี่ กลัวอะไรเนี่ยมึงเป็นลูกพ่อจริงหรือเปล่าวะเนี่ยปะโทนาหนี โจกิชลงมาแล้วนะครับ เราจะไปพักมา ให้มาที่บราวน์ บราวน์กลับมานิโคลัสโจกิชโจกิชโอ้โหสตรอเตอร์โล่งเลยว่ะ ไม่มีตัวประกบเลยครับเมื่อกี้ นี่เล่นให้เล่นให้ลูกตัวเองดูหน่อยครับป๋า นี่ไง มันต้องแบบนี้เข้าใจไหมบรอนนี่มึงต้องกล้าเล่นแบบพ่อหน่อย เนี่ยลูกที่ให้ไปแต่ละลูกเนี่ยเล่นได้อยู่แล้ว
Well, as I'm sure you've heard, M P's father is on the mend from a recent heart attack.
โฮม ส์ จะมาเมเร่ จะมา จะมาอ้า
Recovery is going well enough that his doctor cleared him to fly, and he's in the stands today.
วติด เท้านะจ๊ะ ไหนบรอน นี่หายไปไหน แล้ววะเอาไป บรอนนี่เออเห็นไหมนี่ไงกูบอก แล้ว
Well, guys, a lot of excitement about this upcoming twenty twenty-six draft class,
เลบรอน เลบรอนเจ
but quietly, some scouts voicing early concern about the quality of prospects in the class of twenty-seven.
มส์ อู้ยดูว่าเมื่อกี้ขาดไป แล้วแกไปล้วงมาได้ครับโอ้ เนี่ยปีหน้าไม่มีบ รอนเลบรอนแล้วเนี่ย
Now, there's still time for winners to emerge, but expect this to impact the way teams value those picks.
ใครจะมาช่วย dunk กับกูวะเนี่ย โอ้โหสุดยอดฮะ
Pass to Strawther.
โจกิช ให้มาที่สตรอเตอร์เจอกับเลบรอน
Jokic the screen.
สตรอเตอร์เอ้ยมีตัวสกรีนนะโอ้โห
And that one's good.
ไอ้นี่มือปืนเหรอวะเนี่ย
Shooting league.
มาอีก มาอีกมาอีกเอ็ม
Guys like him are so important for spacing.
พี step back shoot สาม คะแนนครับโอ้
A nice shot by M P.
โหพอจะไล่มาก็โดน ห่างไปอีกฮะ
Yeah, this quarter tonight.
ต้องบอกว่าเราเป็นตัวคอยคุมจังหวะเกมเลยฮะจังหวะ ไหนต้องการแต้มเราก็จะทำให้
M P against Murray. James.
อย่างเช่น
And here's M P from outside.
แบบนี้นั่นเอง
And Los Angeles another.
วงนอกนี่ไม่ ต้องห่วงเลยฮะ
Pass to Jokic.
ด้านนอกนี่เขากลัวมากกว่าด้านในด้วยนะ ไม่ลง ครับผม
Rebounded by Los Angeles.
มา
And the shooter had very little space on that attempt.
จี เอ็ ม พี เล่นยังไง ดีจังหวะนี้ขอ ป๋าดีกว่า
There's no airspace there whatsoever.
ป๋าเจม ป๋าเลบรอน
That's as close as you can get.
เอาไปเลยขอเวลานอกทันทีครับทางด้านของเดนเวอร์นะฮะ
And slam dunk by Hayes. The timing LeBron possesses is second to none.
นี่ไงเอ้ยสุดยอดอยู่เว้ย งั้นปี หน้าก็เล่นต่อสิครับป๋าอย่าเพิ่งรีบ
Fantastic at measuring when to go for an alley-oop.
เลิกเล่นแล้วกันอย่าเพิ่งรีบ retire ต่ออีกสักปี
And David Adelman one two of five from distance here in the second quarter.
วัตสัน
Down low.
วัตสันให้มาอู้หูสวยมากครับไอตัน
Stolen by Vanderbilt. And it's the Lakers on the break.
มาถึง เอ็มพี นี่ไงนี่ ไงแจ็คสัน
Hayes with a screen on Brown.
มาสกรีนให้แล้วนะฮะแจ็คสัน เฮด้านในเป็นพื้นที่
And there's the lob.
ของนายเอาไปเลย <laughs> ตัวเนี้ย
And finished off by Hayes. And how sweet was that play?
คือถ้าไม่มีเลบรอนปีหน้าก็น่าจะเล่นกับ
ten-point pass
แจ็คสันเฮซนะ
set up the alley-oop flush.
ฮะแม่ง dunk มันจัดเลย
one eleven left to play in the first half of basketball.
บราว บราวเล่นไวเสร็จสิครับผมโมโหมา
And stolen by Hayes.
fast บง fast break อะไร
From deep, M P.
มึงต้องโดน
Good!
ลงโทษไปเล ยสี่สิบสี่
Another from three.
คะแนน นะ
He's been on the money from deep.
โอ้โหด จัดนะวันนี้
Yeah.
จอห์นสัน จอห์นสันเห็นเข็นเอ้าเข็นยังไงโดนฟานเดอร์บิลฉกจากมือ
And stolen by Vanderbilt.
ไปเลยครับป๋าสามคะแนนสบายสบายครับ
Three-pointer. That one's good from James on the assist by.
โอ้โห
And Los Angeles making a change here.
ไปไงบ ราว
Knecht checked in.
บราวขึ้นลูกนี้ไม่ลงอีกครับโอ้โห
Brown. And again, it's Denver missing. <laughs> They are really struggling to stop this run.
ดอนชิ ส ให้มา
Well, this is a spot where you have to be able to go to your leaders.
เล่นกับทางด้าน ของลูก้าดีกว่ามามามาลูก้ามา ลูก้ามาเร็ว
They need to step up and make a play to turn things around.
ฝากบอล ลูก้าครับ เสร็จปุ๊บวิ่งเข้าช่อง เนี่ยใครเล่นกับ Hall of Fame เอาแผนนี้ไปได้เลยนะฮะมันสู้สบายอยู่ครับผมมันเปิดช่องดีฮะแผนเนี้ย
Now here's Doncic. Still no points. M P, that one's good. Man, they're having to the right side.
บราว ลูก้านิโคลาโจ กิตโจกิต fade โอ้โห
Fader on the way. Yes, it's good.
Well, he's such a natural talent,
เชี่ย fadeaway ไอ้บ้านี่ จบเลยครับ
has all the skill
โอ้โหทำอะไรไม่ทัน
to produce at a high level.
โอ้โหนิโคลาโจกิตอะเป็นคนตัวใหญ่ที่
And so it's the Los Angeles Lakers
เนิบๆแต่แม่งโคตรพริ้วเลยอะ
building a mountain of a lead, up thirty-one points as this quarter concludes.
โอ้แต่ว่าเลเกอร์นำอยู่ เยอะครับเจ็ดสิบต่อสามสิบเก้าเลยนะฮะ
And they've been shooting the lights out from the arc.
โอ้ถือว่าเกมรับทีมเราค่อน ข้าง
All those threes have this poised for it.
ใช้ได้เลยสมแล้วที่จะ เป็นเต็งแชมป์นะฮะ
It'll be Murray and Brown.
มาต่อกันใน quarter ที่ สามเลยดีกว่าครับ
Nikola Jokic is out there with Johnson.
คริสเตียนบราวน์
And it's Watson in at the three.
โอ้โหลูกนี้ สวยนะครับ
That's the five to begin the second half.
เอาละได้เวลาเข้า
Nice shot.
โซนหน่อยแล้ว
Brown with good footwork and good mechanics.
มาครับลูก้าได้เวลาที่พี่จะได้ชูตแล้ว เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่ผม in zone การส่งของผมนั้นไม่มีอะไรจะมา
Doncic trip out on the road for them here.
เฮ้ย <laughs>
Now here's Brown. Seven points in the game.
วัตสันวัตสันเจอยากหน่อยครับ
Just five to shoot.
ต้องฝ่าเลอบรอนมาให้ได้อุ้ยแต่ มีตัวสกรีน
Jokic with a screen on James.
shot clock จะหมดลูกนี้ ไม่ลง rebound โดยไอตัน
Watson missing. And they're plus five on the boards after that rebound.
ลู ก้า แก้ตัว ได้ไหม ลูก้ามาแก้ตัวหน่อย ลูก้ามามา ให้ทุกคนเขารู้ว่าพี่อ่ะ
M P outside.
มีของขนาดไหน เออ มัน ใช่เหรอวะ
Doncic with the jam.
ต้องเอาลู ก้ามาเล่น alley-oop เนี่ย
And I love how he's pushing the tempo and creating for others.
โอ้โห คือถ้าเป็นอย่าง นี้นี่
He does this game in and game out.
ผม จำภาพสมัยอยู่ดัลลัสไม่ได้เลยนะไอ้บ้าเอ้ย
Incredible.
นิโคลาโจกิตโจ๊ก เกอร์ไอออกมา
Denver moving it around. Now Brown.
ไม่มีตัวว่างหรอกครับ ประกบปิดหมดแล้ว แต่ถ้ามันสกรีนแบบนี้ก็ชิปหายแล้วครับ
Four three.
อือ หื
Nails it from three.
อตัวอย่างใหญ่เลยครับ ผม
Murray's got ten points.
Work from that level.
ลูก้า
Grant, he's built for the big moments.
เสร็จแล้วเนี่ยแผนเนี้ยครับ ผม
Jamal Murray ready and willing when the pressure is on.
ใครเล่น Hall of Fame แล้วยังไม่ชนะ เอา แผนเนี้ยมาเล่น เกมบุกได้เรื่อยๆอยู่นะครับผม
Yeah, B A, his playoff. Following the three-pointer by Los Angeles.
นิโคลาโจกิช
Inside.
โจ๊กเกอร์ให้มาจามาลเมอเร่อย่างนั้นเหรอ
Oh, look at the feistiness from M P.
เอ้ย ตบแม่ง เต็มปากเลย
Has no problem meeting him at the rim for the block.
นี่ไง
And the fans love seeing incredible moments on defense like that block.
จะขึ้นอย่างนั้นเห รอ อย่า มาสู้ดวงตาจักรพรรดินะ
Yeah, good offense.
โอ้เมอเร่ บอกกูเซ็งเลยครับ
Lakers on D.
เจอ ไอเด็ก
Outside Murray.
อายุ สิบ เก้าคนนี้แม่งตบจากมือ
Six on the shot clock.
แล้วเหลืออยู่สี่ วิขึ้นอีก
The three is up.
ไม่ลงครับ
The Lakers with a rebound.
โอ้โห เอาอยู่หมดเลยครับทางด้านของ เอ็ม พี จังหวะนี้ถอยมาก่อน
M P outside.
นี่คือระยะของเรา เอาเอาเอาขาตายครับ คริสเตียนบราวน์
Struggling for the quarter.
ยังไงเมื่อกี้รุ่นน้องขาตายไปแล้วนะเมอเร่ เอาตายอีกคนครับผม
From the arc.
โดนสามคะแนนไปอีกครับ โอ้โห
Three for the Lakers.
สุดยอดนะ เขาเรียกว่าหลอก
With the way he can fill it up at this age.
สองชั้น
They have a commanding lead, not just in points, but in rebounds as well.
มากัน ต่อเนื่องนะครับ ทาง ด้านของเลเกอร์ กำลังถล่มใส่นักเก็ตไม่ หยุด
Now here's Doncic.
ถือว่าล้างแค้นไปเลย เออ ได้แล้วครับผม
It's M P picking up the assist.
ชอบทำกูตกรอบดีนักไอ้เปรต
Doncic has got
เมอเร่วิ่งหาช่องนะครับบอลมา
outside Murray.
โอ๊ยขึ้นเลยเหรอ
Let's go with a three.
ยังไม่มาครับ
Here's Jokic.
เอ้าแต่ว่า นิโคลาโจกิตเริ่มมาแล้วครับ
And he banks in the layup. Yeah, Jokic, one of the league.
โจ๊กเกอร์เนี่ย
Pass to Jokic.
มาฮะตอนนี้บอลมาที่ โจ๊กเกอร์เยอะ
Outside Watson.
ขึ้นวอตสันสามไม่
Lets it go from deep.
ลง แต่ว่าโอ้
And with the rebound.
โห offensive rebound โหด
Boy, hangs in there and cashes in on the second chance point.
จัดเลยครับ โจ กิชอะ
Nikola Jokic.
เนี่ยปีหน้าเนี่ยถ้ามีโอกาส
That's just bad recognition.
trade ยังไง ตำแหน่งหนึ่งที่ต้องดูไว้นอกจากตำแหน่ง แทนเลบรอนก็คือทางด้านของเซนเตอร์เนี่ยแหละ
Here's M P.
จังหวะนี้ไม่ไหวแล้วครับ เอ็ม พี บอกอะไรนักหนาวะดังอัดมาแม่งไปเลยสักหนึ่งท
An impressive display.
ี
How about that look on the Reno Hachimura?
ระบายความ โกรธ จอห์นสัน
Out to the right wing.
โอ้โหโล่งโจ้งปลูกข้าวได้สามวา
From downtown.
เอ้าแต่ไม่ลง
It's rebounded by Los
ครับ โอ้โหโล่งโจ้งมากครับเมื่อ
Well, the defense got lucky there.
กี้ ไม่ลงได้ ยังไงอะ
More often than not, he's making that shot.
โอ้นาที Hall of Fame มันจะพลาดให้เรา อาจจะไม่ใช่มือไม่ใช่มือปืนด้วยคนนั้นอะมันเลยชูตไม่ลง
M P outside.
เมอเร่ไม่เข้าประกบภาคนี้ชูตแม่นนะครับ
Good. He hits another one.
บอกแล้ว
Oh, make that sixty-one points.
โอ้เป็น assist ของรุยอาชิมุระนะฮะ มานี่เดี๋ยวโชว์อะไรดู นี่ superhero landing เป็นยังไงล่ะ
The three ball.
โดน
Nails. You can do, I can do better.
มาอีก
<laughs>
ทางด้านของ เอ็มพี
That one felt a little personal right there.
เจอกับเมอเร่ครับ ขาตายไหมขาตายยัง
Well, and as a fan of the game, you have to love these back and forth
ยังไม่ตายโดนนี่ครับ step back shoot นี่ จริงๆอ่ะต้องบอกว่าภาค นี้เป็นภาคที่ผมน่าจะเล่นดีที่สุดแล้ว
Jokic up top. He's covered by Ayton.
เพราะ ว่าใช้เวลากับมันเยอะมากๆเลยฮะ
Shot clock at six.
อะไรที่ ทำไม่ได้ก็
Denver needs to get off a shot.
ทำได้หลายอันแล้วนะ อันนึงก็คือเล่น Hall of Fame เนี่ย <laughs> โอ้โหแต่ว่าเอาไม่อยู่
There's Jokic on the assist by Brown.
อีก ไอ้แค่โจ๊กเกอร์นี่แม่งของจริงเลย ว่ะ
Brown's got three assists tonight.
ผมไม่เคยเล่นเลยนะฮะ
Their spacing isn't quite as good as it was in the first half.
แต่ว่าภาคนี้ ก็เล่นจนอัพตัวจนมัน พอฟัดพอเหวี่ยงกับพวกเขาแล้ว
They may need to hit more threes to stretch that defense.
ค่อนข้างสะใจอยู่เหมือนกันเอาไป ครับ
Now here's M P.
โจโอ้ยดอนชิก
Non-stop scoring machine right here.
ฟาว ลงสุดยอดครับ เอ อ
Well, you have to love the toughness.
แต่มันต้องใช้ดอนชิกในการเล่นวงในเนี่ย
Doncic plays with an edge.
ก็แปลกๆอยู่เหมือน
Los Angeles shooting their first free throw tonight as we take a look at our State Farm assist of the game.
กัน เอาเดี๋ยวเรามาดู Assist of the Game ก่อนเริ่ม quarter สี่หน่อยดีกว่านะครับ
You can count on him
จะ เป็นลูกไหนเอ่ย
to deliver a few assists like this one
น่าจะเป็น alley-oop อยู่ดีแหละ
each and every night.
แต่ว่าอ๋อ นี่ ให้แจ็ค
Well, that We'll go for a different look here.
สันเฮสครับ อ่าเกเตเรด
Jokic checked in for Jonas Valanciunas.
เสริมพลังสักนิดนึงนะเตรียมตัว ลงไปลุยกัน
Cam Johnson comes in for Nnaji. Right side Watson.
โอ้ได้ลงมาเหลือนาทีกว่าๆครับ โอเค ร้อยยี่สิบห้า เก้าสาม อู้ตัวสำรองเลเกอร์ทำโดนเสีย
Johnson passes to Murray.
oh my god
Distance.
เสียแต้มไปเยอะอยู่พอควรนะเนี่ย
Great showing here for the Lakers.
แต่ก็ไม่เป็นไรครับชิวๆแล้วตอนนี้
Pretty clear who the better team was today.
มา เมเร่ฉันอยากเห็นนายโดน
They dominated in just about every phase of this game, Grant.
ชูซึ่งซึ่งหน้าไป หน่อยเด้ เต็มเต็ม
And their execution,
วัตสัน
everything was absolutely on point.
เจอกับดาวตันคอนเน็กนะ เออผมพูดชื่อ
After coming away with this W,
ถูกนะ <laughs> อุ้ยวันนี้แทบไม่ค่อยได้เล่นกับคอนเน็กเท่าไหร่เลย
this will give them forty-two wins on the year. And having this win on the books might give them a little mental advantage the next two times these squads meet.
มาครับ สามสิบ วิสุดท้าย ไม่มีการ ปราณีคู่แข่งอยู่แล้วครับเพราะฉะนั้น เราทำ แต้มอัดใส่เรื่องมารยงมารยาทไม่มีไม่สน
And what a huge performance it was for M P. Well, just a fantastic job in distributing the ball.
<laughs> กู เอาแต้มยัดเข้าหน้า ไปไม่หยุดอะ บอกเลย
When you're able to They've got Jarred Vanderbilt out there with Dalton Knecht.
โจกิตขึ้นมาล่ะ เอา ดิชุดไป
Then there's James. Then there's Jaxson Hayes.
เอ อเอาไป เอา ไปเพราะว่า
And it's M P in at the point guard position.
ผมอยากได้เจ็ดสิบแต้มต่อ เกมอะมา
Anything you can do, I can do better.
เราจะมาปิด play สุดท้ายกันนะครับผม
<laughs> That one felt a little personal right there.
มา เมเร่ เมเร่
Well, and as a fan of the game,
โด เอาไม่ลง
you have to love the back and forth.
โอ้โห ได้เป็นหกเก้า แต้มเลยปะโท
So we see the Lakers taking the W here.
อะไรวะ เนี่ยผมกด พลาดเหรอวะเนี่ย
To walk into enemy territory and deliver a performance like that, that says a lot about this squad.
แต่ไม่เป็นไรครับถือว่าภารกิจเราทุกอย่าง สำเร็จแล้ววัน นี้ ได้แลกเสื้อกับจามา เมเร่ด้วยนะ
They really came in looking confident and didn't let anything shake them.
ต้องทำแต้มให้เยอะกว่า แล้วก็ทำ assist ให้เยอะกว่าเขา ครับ วันนี้ถือว่าภารกิจ
This is what a dominant team looks like.
ผ่านหมดเลยครับชนะไป หนึ่งร้อยสามสิบ เอ็ด ต่อเก้าสิบเก้าคะแนนนะ
Now let's send it over to Jennifer Quintana.
ครับเออ
Take it away, Jennifer.
A marquee matchup on national television between M P and Nikola Jokic, and M P, you came out on top.
เป็น matchup ที่ ทุกคน ติดตามกันทั้ง ประเทศเลยนะระหว่าง เอ็ม พีและนิ โคลาโจกิช เอ็มพี คุณสามารถเอาชนะเขาได้อะใช่
Right. In your social media videos, you say these kind of matchups are important to M V P voters.
ครับ ในโซ เชียลมีเดียของคุณคุณพูด ไว้หลายอย่าง นะ แต่คุณบอกว่ามันสำคัญมากเลยนะแมตช์นี้
What do you think they learned from tonight's results?
กับการโหวต เอ็มวี พี คิดว่าผลออกมาคืนนี้ดีไหมคะ ผมคิดว่าจริงๆมันก็เป็นการอธิบายในสิ่งที่ผมพูดไปได้อย่างดีเยี่ยมนะฮะ แต่ว่ามันเป็นการโชว์ว่าทีมทุกคนสำคัญหมด นะ
I think they learned that this team is legit.
ผมคิด ว่า ให้ทุกคน รู้ว่าทีมนี้เป็นทีมที่แข็งแกร่งเฮ้ยเดี๋ยว
We got a lot of respect for Jokic and them,
ก่อนข้างหลังมัน เอ็ม พี คนเหรอบ้าปะเนี่ย
but we got an M V P caliber guy too,
เนี่ยแหละคนที่เป็น เอ็ม วี พี เนี่ยก็คือคนที่แบกทีมได้แต่ว่าทุกๆคนในทีม
and he can hang with anyone.
สำคัญหมดนะครับ
M P out.
เอ็ม พี เอาแล้วแหละครับ
All right, we're here with M P and tonight's V I P.
โอเคเราอยู่กับ เอ็มพี ในคืนนี้แล้วก็
M P's dad.
วี ไอพี ของคุณนะพ่อ
<laughs>
เอ็มพี
Now, most people call me Matt.
เออทุกคนเรียกผมว่าแมทนะครับผมเรียกคุณว่าแมทได้ได้ไหมอ่ะไม่มีทาง
You know? <laughs> No.
ลูก
All right, Matt.
โอเค ครับแมท
What you think of your son tonight, man? He make you proud?
แล้วฟอร์มในคืนนี้ของ ลูกชายเป็นยังไงบ้างอ่ะ
Oh, man, I don't want to get too cheesy, but I've always been proud of him.
โอ้ผมไม่อยากจะ พูดจาโอ้อวดมากนะแต่ว่า ผมภูมิใจ
No matter what he does,
กับเขาอยู่แล้ว
he gives it his all,
ไม่ว่าเขาจะเล่นยัง ไงเขาใส่เต็ม
and he's a genuinely good person.
อยู่แล้ว และเขาก็เป็นเด็กที่ดีมากๆเลย นะ
Thanks, Dad.
ขอบคุณครับพ่อ
Hey, Xander, wait, <laughs> whoa,
เฮ้ซันเดอร์เอาเป็นว่าเราผสม ผสานหน่อย
let's mix it up.
มะ
I thought this was supposed to be a lighthearted series.
ฉันไม่ค่อยอยากจะให้มันแบบว่าลึก ซึ้งเข้าอารมณ์
Trust me, man, your fans gonna love it.
เกินไปอ่ะเชื่อฉันเถอะ
Okay.
A box office, baby.
แฟนๆอยาก ดูนะ ทำไมอ่ะ box office อยู่เห
Oh, come on.
รอทุกคน
Hey, look, that's my dad for you.
เอ๊ะเนี่ยพ่อของผม นะทุกคน
He makes the best diner food you'll ever have in your life, but in his heart of hearts,
และเขา เป็น คนที่ทำอาหารได้อร่อย ที่สุดเลย ในชีวิตที่ผมเคยกิน มา
he thinks he's a Hollywood movie star.
ทั้งชีวิต เขา เขาอะมีใจ
<laughs> I just need my big break, son.
อยากเป็นนักแสดงมากนะ
You know how that goes.
เอ้ย ไม่อยากจะขัดขวางนะลูก
Well, lucky for you, Dad,
แต่เป็นโชคดีของ พ่อแล้วครับ
we're filming on my socials right now,
เพราะว่ามีคนดูในโซเชียล มีเดียผมเยอะมากเลย
so I got a ton of followers.
Oh, yeah?
Hollywood might be calling tomorrow.
ฮอลลีวูดอาจจะเรียก พ่อไป casting พรุ่งนี้ก็ได้นะโอ้ยงั้นต้องเตรียมตัวให้พร้อมแล้วสินะ
Oh, that's what I'm talking about.
<laughs> อุ้ยพ่อมันขี้เล่นนะเนี่ย
M P out.
เอาไม่รู้พ่อจะภูมิใจหรือเปล่านะแต่ว่าภาคหน้าเนี่ยผมได้ขึ้นปกด้วยนะครับพ่อ